สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงเอกสิมาเพิ่มความหวานให้กับร่างกายครับ นี่ครับ โรตีสายไหมครับ อร่อยจัง โรตีสายไหม แป้งใบเตยงาดำ แป้งขาว แป้งตาลสดงาดำ แป้งนุ่ม หอม เห็นความสะอาด ของฝากจากพระนครศรีอยุธยา นะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นแป้งใบเตยหรือเปล่านะครับ ออกสีเขียวๆ อ่ะ ลองมาชิมเบิ่งครับ โอ้ย ก็ได้อุ้มลูกน้อยนั่น เออ คือได้อุ้มลูกน้อยเด้อเช้าเนี่ย
ป้อนยาดิ
บ่สบายบ่
บ่สบาย
มักใส่หลายก็ใส่หลายครับ มักน้อยก็น้อย ครับ สีเขียว นะครับ พอเลยครับพี่น้อง เพิ่มความหวานให้ร่างกายครับ อนาคตกันเบาความดันกับเบาหวานนี่ละ เมื่อคืนก็กินแล้วตอน 2 ทุ่ม ตื่นเช้ามากินต่อ เอาอีกแผ่นหนึ่งพอครับ เอาอีกแผ่นหนึ่งพอ กินคือเด็กน้อยนี่ผมก็ได้ มักคัก แกะยาก สองแผ่นนะ เอาไปกินตอนเที่ยงนะครับ ยามอากาศร้อนๆ อ่ะ สุดท้าย เอ้ย หนาๆเลย ชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายครับ ชิ้นสุดท้ายใส่ทะลัก จัดหนักๆเลย พันแน่นๆครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ยใหญ่ดี ชิ้นเดียวพอตอนเที่ยงกินไหม เก็บไว้ก่อนครับ ถึงคือเล็กหน่อย เขาแล้วกินคือเล็กหน่อย ใส่ถุงเลยเก็บ กินมื้อหลังอีกตอนเที่ยงละเดี๋ยวจัดไหม ใส่แน่นๆเลยพี่น้องเลย อ่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับสวัสดีครับ